Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เฮ้ยอธิษฐานก่อน
มีความสุขนะครับ
ขอให้ได้สิบเจ็ดสิบแปด
ครับ
สมรักคำสิง
เอาใครใครน้องเป็นสมยอมไหม นี่สมรักคำสิงน้องเป็นสมยอมไหม มีความสุขนะครับพี่ครับ ขอบคุณนะครับ ช่องชินโจมอเตอร์คอก็ขอบคุณนะครับ ขอให้พี่มีสุขภาพที่แข็งแรง อ่า ขอให้พี่แบบ กลางซอยท้ายซอย อ่า ได้ได้ตลอดไป
เก็บให้หมด
โอเคนะครับพี่ครับอ้าว Happy birthday to you
เป่า
เป่า
เป่าให้หมดเป่าให้ดับดิ
อ่า
อีกอันนึง
เอ้ย
โอ้ยอะไร
ขอให้โตเร็วๆนะครับ
หกสิบสี่แล้ว
เอาน่ารักอ่ะ ลูกสาวใครอ่ะ อ้าว เด็กสตรีนี่ โอเค โอเคชินโจครับ งานเลี้ยงครับนะข้างในครับ
โจ
นี่ลดอายุให้
โจ
เลี้ยงข้างใน
เออเป่าใหม่เอาเป่าใหม่อ่ะ
ตลาดนะครับ
โจอวยพรให้นักไก่หน่อยเอาแล้ว
ดูเอาอ้าว
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ขอบคุณครับ แข็งตลอดไป
อ่าอันนี้ถูกใจมาก
ตลอดไป
หกสิบสี่ หกสิบสี่ หกสิบสี่นะหกสิบสี่
หกสิบสี่นี่กี่ครั้งเนี่ย หกสิบสี่กี่ครั้ง
หกสิบสี่สองครั้ง พูดหมดแล้ว นี่ไง